จังหวัดนครพนม แถลงข่าวการจัดงาน Nakhonphanom Winter Festival สองพันยี่สิบหก ตอน เคียงดาว หนาวลม ชมโขง ปรากฏการณ์ความสุขกับเสียงแห่งความสนุกบนถนนเรืองแสง ชมสีสันอุโมงค์ไฟดาวล้านดวงริมฝั่งโขง ณ บริเวณลานกินลมชมวิว ถนนคนเดิน ริมฝั่งแม่น้ำโขง เขตเทศบาลเมืองนครพนม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนายอนุชิตหงสาดี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม และนางสาวนงนุชศรีทาน้อย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน Nakhonphanom Winter Festival สองพันยี่สิบหก ตอนเคียงดาวหนาวลมชมโขง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมรับฟังการแถลงข่าว ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลแห่งความสุข รับลมหนาว ชมโขงกันได้ที่จังหวัดนครพนม พบกับความตระการตากับจุดเช็คอินไฟประดับสวยงามบนถนนริมโขงเรืองแสง เพลิดเพลินกับอุโมงค์ไฟดาวล้านดวงริมฝั่งโขง ที่จะพาทุกท่านได้ไปถ่ายรูป ชมไฟที่ถูกประดับตกแต่งอย่างสวยงามบริเวณริมเขื่อน ถนนสุนทรวิจิตรและบริเวณถนนนิตโย โดยภายในงานสนุกสนานกับกิจกรรมชิมช็อปแชร์กับการจำหน่ายสินค้า กิจกรรมการแสดงมหกรรมดนตรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอีกมากมาย สบายๆ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ดีท่านผู้มีเกียรติที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้าน ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ผมหนาวมากครับ ลมแรงมากจากริมแม่น้ำโขงนะครับ เมื่อเช้า สิบห้า องศา นี่คือบ้านของเรานะครับ ในการจัดงานตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ จริงๆแล้วมีกิจกรรมมากมาย อยากให้ท่านมาสัมผัส เราไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนต่างๆ ได้มีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีนะครับ เรื่องการจัดการจราจร เรื่องการเตรียมตัวเรื่องที่พัก อาหารการกินนะครับ และที่สำคัญกิจกรรมต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุโมงค์ดาวก็เกี่ยวนะ อ่า winter ก็มากก็เยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วอยากจะให้ร่วมกับบรรยากาศความเป็นชุมชนบ้านเรานะครับ ได้เห็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับ อานอกจากนั้นเองนะครับ หลังจากเสร็จงานวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วเขาดาวแล้ววันที่หนึ่งเรามาร่วมกันตักบาตรที่ริมแม่น้ำโขง นี่คือความงดงามของนครพนมนะครับ ในส่วนของการเตรียมการก็ยังจะยืนยันว่าเรามีความพร้อมทุกด้านภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นทีมเทศบาลก็ดีทีมอบจก็ดี ส่วนราชการต่างๆ พร้อมทุกเรื่องนะครับสำคัญละท่านครับ หัวใจของท่านพร้อมจะมายนเราหรือยังครับ เราเตรียมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ กิจกรรมหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนนะครับ ตั้งแต่โซนเหนือ นะครับนี่นี่ขนาดเราแถลงข่าวอยู่เนี่ยนี่ของจริงให้เห็นเลยนะฮะเนี่ยว่ามีกิจกรรมที่มีส่วนร่วมนะครับ ทั้งในส่วนของอตอนเหนือนะครับ ตั้งแต่โบสถ์นักบุญนานาก็ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ อุโมงค์ไฟล้านดวงใช่ไหมครับสะท้อนว่าล้านล้านดวงใจชาวนครพนมเตรียมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ กิจกรรมที่ลานพญานาคยังคงเข้มขลังเหมือนเดิมนะครับ นี่คือการเตรียมพร้อมของนครพนมครับ ก็ต้องยืนยันว่าที่นี่แหละครับ ไม่ใช่แค่ยาวอย่างเดียว แต่เต็มไปด้วยสีสันและความหลากหลาย เป็นการร่วมแรงร่วมใจของแต่ละหน่วยงานมาร่วมด้วยช่วยกัน บรรยากาศอุโมงค์ไฟริมแม่น้ำโขงหาไม่ได้นะครับ เมื่อคืนผมมาแล้ว ผมบอกเลยว่าผมมาแล้ว ผมเห็นความงดงามแล้วนะครับว่าอลังการจริงๆครับต้องนำเรียนว่าการเดินทางเราสะดวกมากนะออของ Nakhonphanom เราไฟบิน หกเที่ยวบินต่อวันเนี่ยนี่คือการเตรียมรองรับถนนหนทางท่านจะขับรถมาเองก็สบายเดี๋ยวนี้สี่เลนหมดแล้วพี่นะสี่เลนหมดสบายๆจอดรถจอดราสะดวกนะครับนี่คือความพร้อมของบ้านเราโรงแรมหลากหลายนะครับมีตั้งแต่แบบ พูดง่ายคือ luxury หรือสบายๆได้ข่าวว่าตอนนี้พวกรถบ้านชอบมากชอบมากนะครับรถบ้านเอ่ยแบบ boutique hotel เอ่ยแล้วแม้กระทั่งบางท่านเนี่ยแบบรีสอร์ทสบายๆก็เยอะนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนว่าความพร้อมความหลากหลายท่านเลือกเอาว่าท่านจะมากิจกรรมช่วงไหนจะเป็นเรื่องของดนตรีไหมจะเป็นเรื่องของทำบุญไหมจะเป็นเรื่องของการชมบรรยากาศธรรมชาติแท้ๆไหมท่านเลือกเลยว่าท่านจะมาที่ไหนซึ่งกิจกรรมของเราเดี๋ยวจะบอกว่าเรามีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะนุช ศรีธาน้อยนะคะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะคะก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วงาน Winter Nakhonphanom นะคะ Festival สองพันยี่สิบหกเนี่ยค่ะเราก็ ทางสำนักงานเองนะคะก็ได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดนครพนมก็ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็เทศบาลนะคะก็ร่วมมือกันจัดกิจกรรมนี้นะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเราจะ กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะกระตุ้นการเดินทางเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้ ชุมชนคนนครพนมนะคะเพื่อนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวนะคะในช่วงเทศกาลฤดูหนาวของเรานะคะก็จะเรียนเชิญ จะเรียนให้ทราบว่านครพนมอากาศดีมากนะคะช่วงช่วงนี้นะคะอากาศดีมากก็ อยากให้มาสัมผัสซึ่งในการเตรียมงาน Nakhonphanom Winter Festival ครั้งนี้นะคะเราก็ได้มีการประชุมหลายครั้งนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะในการเตรียมงานซึ่งตอนนี้ก็ คิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อรอให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาเยี่ยมกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ ในกิจกรรมครั้งนี้ไม่เราไม่ใช่มีแต่ Nakhonphanom Winter อย่างเดียวนะคะ เราจะมีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เอาวันถึงเป็นวันที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงต้อนรับเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับ Nakhonphanom Winter Festival สองพันยี่สิบหก ครั้งนี้นะคะ ก็เราก็ได้มีการตั้งชื่อตอนนะคะ แต่ละปีเราก็จะมีแต่ตอนนะคะ ซึ่งปีปีนี้เราก็ เคียงดาวหนาวลมชมโขง ซึ่งก็มีที่มานะคะ แต่ละ เคียงดาวนะคะ เรามีเรามีอุโมงค์ดาวล้านดวงที่จะรอให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม มีแม่น้ำโขงนะคะ สัมผัสลมหนาวนะคะ ความพิเศษของงานนะคะ งานเราเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราจะมี จุดเช็คอินนะคะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวและอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมของนครพนมที่จะบอกกล่าวเล่าความเป็นนครพนมนะคะ มากกว่า เจ็ด จุดเช็คอินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาคารต่างๆที่มีความเก่าแก่นะคะ แล้วก็ความสวยงามริมแม่น้ำโขงค่ะ จุดๆมากกว่า เจ็ด จุดนะคะ ในจุดเช็คอินของเรานะคะ นอกจากเรา Nakhonphanom Festival เราเราจะมีอีกสองกิจกรรมนะคะ ที่จะ มาบูรณาการกันช่วงนึงนี้นะคะ จะมี กิจกรรมหนึ่งคือนครพนม ดี เอ็น เอ นะคะ ความเป็นอัตลักษณ์ของนครพนมเรานะคะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเราก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ และในส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า เราก็จะมีการเดินแบบแฟชั่น ซึ่งมีโดยนำทีมโดยคุณเบลล่ารานีนะคะ แล้วก็ ดาราคุณ
เดียสุริยนต์
คุณเดี่ยวสุริยนต์ คุณจีน่าเดอะเฟส แล้วก็เราจะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบียร์พร้อมพล คุณเต๋าภูสินทร์ คุณธัญญาอาสยามนะคะ แล้วก็ ก็ ดารานางแบบนะคะ ที่จะมาเผยแพร่ผ้า พื้นถิ่นของนครพนมนะคะ สู่สายตานะคะ ซึ่งนางแบบเราก็ สังกัดโมเดลลิ่งที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่จะมาร่วมเผยแพร่ ผลิตภัณฑ์ของนครพนมนะคะ เมื่อกี้เราบอกไปว่าเรามีสามกิจกรรมใช่ไหมคะ เรามี ดี เอ็น เอ Nakhonphanom ดี เอ็น เอ กิจกรรมหนึ่งนะคะ และกิจกรรมหนึ่งนะคะ เป็นแห่ดาวคริสต์มาส ซึ่งนครพนมเรามีเรามีหลายเชื้อชาตินะคะ แห่ดาวคริสต์มาส ไฮไลท์เราจะอยู่ในวันที่ยี่สิบเอ็ด เราจะแห่ ขบวนแห่ดาวอลังการนะคะ มากกว่าสิบกว่าคันนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมีในส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรม winter ที่เราพูดถึงเนี่ย ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมเข้าดาวนะคะ ก็จะมีศิลปินนะคะ เราจะมีการแสดงของ สถานศึกษาในจังหวัดนครแล้วศิลปินร่วมสมัยไม่ว่าจะเป็นของคุณเปิ้ลปทุมราชนะคะที่คุณก้องห้วยไร่นะคะคุณแอนอรดีคุณเก่งทัชยะนะคะ ก็ตั้งแต่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่สามสิบแล้วเราจะมาร่วมเขาดาวกันนะคะและอีกอย่างอีกกิจกรรมอีกสองกิจกรรมนะคะเราก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีเราด้วยนะคะสวดมนต์ข้ามปีมาได้ทั้งความบันเทิงได้ทั้งความเป็นสิริมงคลตอนเช้าวันที่หนึ่งเราก็จะมีกิจกรรมตักบาตรตรงหน้าองค์พญาศรีสัตนคราชของเรานะคะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ตลอดริมแม่น้ำโขงนะคะเป็นไฮไลท์ของเรานะคะ